สวัสดีครับ ผมกลมนะฮะ จาก Channel Mister Krom 555 นะครับ สำหรับวันนี้ผมนำนาฬิกาตัวนี้มารีวิว Casio รุ่นนี้จะเป็นรุ่นรหัสนี้ MTP-VD01L นะครับ ตัวนี้เป็นรหัสรุ่น ส่วนด้านหลังนี้จะเป็นรหัสสีของสายนะครับ จะเป็นนาฬิกาทรงสปอร์ตคลาสสิกนิดๆนะครับ นาฬิการุ่นนี้เนี่ยจะเป็นนาฬิการะดับกันน้ำ 50 เมตร นะครับ มีเข็มทั้งหมด 3 เข็มด้านใน และจะมีวันที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรง 3 นาฬิกา ส่วนฝาหลังนะครับ จะเป็นฝาแบบกด ตัวนี้นะครับ ตัวเรือนเนี่ยทำจากสเตนเลสสตีลนะครับ แน่น บอกเลยว่าแน่นมาก ส่วนสายเนี่ยเป็นสายหนังสังเคราะห์ด้านนอกเป็นสีต่างๆนะครับ ส่วนด้านในจะเป็นสีดำ กระจกเป็นกระจก mineral นะครับ ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ 70 กรัม ตัวนี้ความกว้างจะอยู่ที่ 45 มิล ว่าจะขอบสู่ขอบตัวนี้จะได้อยู่ที่ 49 มิลนะครับ นี่ครับ ความหนา 10 มิลลิเมตร นะครับ นี่ครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆผู้ชายนะครับ ที่ใส่ชุดลำลองนะครับ ตัวนี้นะฮะจะมีหลายสีนะครับ แล้วแต่รหัส ส่วนตัวนี้ที่ผมเอามาจะเป็นสีเขียว ตัวนี้ที่ผมนำมารีวิวเนื่องจากตัวนี้ราคาประหยัดมากครับ แค่พันต้นๆเอง เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสายเป็นสายยางที่ผมมีดีกว่า นี่ โอ้โห ดูดุดันมากกว่าเก่าอีกนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้นะครับว่าตัวนี้นะฮะ ความกว้างของสาย เผื่อเพื่อนๆจะไปซื้อสายมาเปลี่ยนกันเอง นะครับ จะอยู่ที่ขนาด 22 มิลนะฮะ เผื่อเพื่อนๆจะไปเปลี่ยนสายกันเองนะ เดี๋ยวผมจะลองใส่แขนผมอีกรอบหนึ่ง นี่ เป็นรุ่นรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างจะโอเคมาก นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นนักสะสมแล้วก็ชอบตกแต่งนาฬิกา ผมว่าตัวนี้น่าจะเล่นเอาไปตกแต่งเล่นได้ แต่พอดีผมไม่มีสายหนังสีน้ำตาลอ่อนนะครับ ผมคาดว่าตัวนี้จะใส่สายหนังสีน้ำตาลอ่อนก็น่าจะสวยเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะหมุนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองระบบเรืองแสงดีกว่านะครับ จะเรืองแสงที่เข็มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของบริษัทบอสไทม์นะครับ ผมซื้อมาราคา1,000 กว่าบาทเอง นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ หากเพื่อนๆถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ